รู้หรือไม่คะ ว่าการให้เด็กเรียนดนตรีตามอายุที่เหมาะสม เป็นการเสริมสร้างศักยภาพในด้านต่างๆ อีกทั้งยังทำให้เด็กมีสมาธิ ช่วยให้โฟกัสกับการทำสิ่งต่างๆ ได้ดีมากขึ้น และวันนี้ปุ๊บปุรุมีหลักสูตรที่จะทำให้เด็กๆ มีพัฒนาการที่ดีมาแนะนำค่ะ หลักสูตร JMC หรือ Junior Music Course เป็นหลักสูตรที่ทาง Yamaha Music Foundation ประเทศญี่ปุ่นได้พัฒนาขึ้น โดยอาศัยหลักการ Timely Education เพื่อให้เนื้อหาการเรียนสอดคล้องกับพัฒนาการตามวัยของเด็กๆ ซึ่งเป็นวัยที่มีพัฒนาการด้านโสตประสาท หรือการฟังอย่างรวดเร็ว ควบคู่ไปกับการร้อง ดังนั้น การเรียนจึงเน้นไปที่การฝึกพัฒนาด้านการฟัง ควบคู่ไปกับการร้องเพลง และการร้องโน้ต โดยทั้งหมดนี้จะเป็นพื้นฐานที่จะนำไปสู่การพัฒนาด้านการเล่นบทเพลงในอันดับต่อไป ขั้นตอนในการเรียนจะเริ่มจากการฟัง การร้อง การเล่น การอ่าน และการเขียนตามลำดับ ซึ่งจะทำให้เด็กๆ ได้รับทักษะการเรียนรู้ ครอบคลุมทุกด้าน ที่โรงเรียนดนตรียามาฮ่าเราเลือกใช้เครื่องดนตรีประเภทคีย์บอร์ด เป็นเครื่องมือในการเรียนให้กับเด็กๆ โดยโรงเรียนดนตรียามาฮ่าเลือกใช้อิเล็กโทน เนื่องจากอิเล็กโทนให้ระดับเสียงที่ถูกต้อง และยังสามารถปรับสมดุลระหว่างทำนอง และเสียงประสานด้วยความพิเศษของคีย์บอร์ด 2 ชั้น เพื่อส่งเสริมการฟังของเด็ก ห้องเรียน JMC จัดการเรียนแบบกลุ่ม ซึ่งจะทำให้เด็กๆ ได้รับแรงจูงใจในการเรียนจากการทำกิจกรรม การฟัง การร้อง การเล่น ร่วมกับเพื่อนๆแล้ว เด็กๆ จะได้ฝึกจับจังหวะและเล่นดนตรีเป็นกลุ่มไปพร้อมกับเพื่อนๆ ซึ่งจะต้องใช้ความสามารถทางด้านการฟังอย่างเต็มที่ เราแนะนำให้ผู้ปกครองเข้าร่วมในชั้นเรียนกับเด็กๆ เพื่อคอยช่วยเหลือในการทำกิจกรรมต่างๆ และยังทำให้ผู้ปกครองเข้าใจว่าเด็กๆกำลังเรียนอะไรอยู่ และในขณะที่เด็กๆ ทบทวนบทเรียนและฝึกซ้อมอยู่ที่บ้าน ผู้ปกครองสามารถช่วยเหลือและให้กำลังใจได้ เพราะเด็กวัยนี้มีพ่อแม่เป็นต้นแบบ การได้ช่วยเหลือเป็นกำลังใจ จะทำให้เด็กๆ เรียนได้สำเร็จตามเป้าหมายของหลักสูตร นอกจากนี้เด็กๆ จะได้ร่วมแสดงคอนเสิร์ตร่วมกับเพื่อนๆ ตลอดจนกิจกรรมทางดนตรีต่างๆ เมื่อเรียนจบหลักสูตร จะมีการวัดประเมินผลตามมาตรฐานของ Yamaha Music Foundation ประเทศญี่ปุ่น เพื่อให้ท่านผู้ปกครองทราบถึงทักษะการเรียนรู้ของเด็กๆ อีกด้วยค่ะ และมาเรียนด้วยกันนะ เพราะโรงเรียนดนตรียามาฮ่าคือผู้เชี่ยวชาญ ด้านหลักสูตรดนตรีเด็กเล็ก ด้วยประสบการณ์กว่า 60 ปี จากประเทศญี่ปุ่น และ 40 ประเทศทั่วโลก ปุ๊บปุรุ อยากชวนคุณพ่อคุณแม่ มาร่วมส่งความสุขด้วยเสียงดนตรี ด้วยความรู้ด้านดนตรี และความเอาใจใส่จากเรา โรงเรียนดนตรียามาฮ่ามาเป็นครอบครัวเดียวกันกับเรานะคะ